พอคลิปมันแมสเนี่ยมันก็แบบว่าเราก็เลือกไม่ได้นะว่าคนเสพคอนเทนต์เนี่ยเขาจะแบบเป็นคนประเภทไหนนะครับ แต่ก็พอจะเข้าใจได้นะครับ บางคนก็คอมเมนต์สนุกมือนะครับ แต่ที่จะมาพูดให้ฟังวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไอ แนวคิดเนี่ยแหละ เพราะว่าอย่าง ไอคลิป2คลิปก่อนที่ผ่านมาที่มันแมสเนี่ยแบบคนดูเป็นแบบหลายแสนอะไรเงี้ย หลายๆคนก็มาคอมเมนต์ว่าแบบได้ 7-8 พันเองเหรอ ได้แค่นี้เองเหรอ โอ๊ยทำตั้ง3ปีคืนทุนอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ยไหนจะค่าแรงค่าโน่นค่านี่อะไรอย่างเงี้ย โอ๊ยทำไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้นะครับ ต่างๆนานา บางก็บอกว่าคนขายเครื่องรวยนะครับ ผมอยากจะบอกงี้ คือมันเหมือนกับอะไรอ่ะ มันเหมือนกับณวันเนี้ยสมมุติคุณคิดว่าคุณอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คุณต้องดูก่อนว่ามันจะมีผลตอบแทนและมันคุ้มกับสิ่งที่คุณลงทุนแค่ไหนนะครับ อย่างบางคนเนี่ยอาจจะคิดแวบแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเออมันน้อยจริงอ่ะ 7-8 พันอะไรเงี้ยนะครับ แต่บางคนถ้าเขาตกผลึกแล้ว อย่างเช่นวันนี้พี่คนนี้ คือเขามาเนี่ยผมก็ คือไม่ได้ให้พี่เขาถ้ายังทำคือให้พี่เขาไปตัดสินใจนะครับ แต่แนวคิดพี่เขาเนี่ย โอเคนะเขาคิดเอง เขาบอกว่าเขาเห็นเชสพายมา3ปีแล้ว ปัจจุบันเนี่ยเขาขับแท็กซี่อยู่นะครับ เขาก็บอกว่า แบบลงทุนตั้ง300,000อะไรเงี้ย ได้มาเดือนละแบบ 7,000 8,000 อะไรเงี้ย 8,000 9,000 อะไรเงี้ย น้อย นี่คือเขาคิดเองนะ แต่พอเขาก็เห็นเรื่อยๆ เห็นเรื่อยๆ แล้วเขาก็เลยคิด พอคิดปุ๊บเนี่ยเขาก็ สิ่งที่เขาคิดเนี่ย แล้ววันนี้เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ย มันก็ถูกต้องนะครับ เขาบอกว่าเขาขับแท็กซี่ใช่ไหมครับ เขาซื้อแท็กซี่มือสองมา 300,000 เขาขับ3ปี เขาต้องขายแท็กซี่คันนั้นและซื้อคันใหม่อีก 300,000 คำถามคือ3ปีเนี่ย ระหว่างนั้นน่ะ มันก็ต้องซ่อม มันยังไม่พูดถึงปัจจัยอื่นๆ ซึ่งอย่างบางคนเนี่ยที่ขับแท็กซี่เนี่ย เขาอาจจะต้องนั่งเยอะ ใช้เวลาในรถเยอะ ไม่งั้นผลตอบแทนมันจะไม่ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะครับ เกี่ยวกับการนั่ง หรือเขาก็เคยมีคนที่ออกมาพูดเป็นพวก สายทางการแพทย์เขาก็บอกว่าส่วนใหญ่คนที่ขับแท็กซี่เนี่ยจะเป็นโรคไตนะครับ เนื่องจากว่าเขาต้องอั้นปัสสาวะนานตลอดอะไรประมาณนี้นะครับ รวมไปถึงอุบัติเหตุบนท้องถนน การซ่อมรถ ยังไม่พูดถึงความเสี่ยงอันตราย เสี่ยงภัยที่จะเจอตอนดึกๆ ถ้าขับอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลายๆปัจจัย สุดท้ายแล้วถ้ามามองเขาบอกว่า3ปีเนี่ย เขาซื้อแท็กซี่ใหม่มือสองเหมือนกัน แต่ระหว่างนั้นเนี่ยก็ต้องซ่อม ซ่อมมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิม มันก็เรื่อยๆอะไรเงี้ย3ปีมันก็ขายแทบจะไม่ได้ราคาแล้ว ขายได้หลักหมื่น 30,000 20,000 30,000 อะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับ เขาก็เลยกลับมาลองมองย้อนมาว่า เอ้ย ไอ้ธุรกิจนี้บางทีมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เพราะเลย3 <coughs> เลย3ปีไปแล้วมันก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ ทำธุรกิจได้อยู่ และทุกๆธุรกิจอ่ะมันมีความเสี่ยงไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะวันนี้คุณจะเปิดร้านอาหาร เปิดร้านกาแฟเปิดร้านตัดผมเปิดร้านเสริมสวย ทำฟรีแลนซ์ต่างๆอย่างหนึ่งเลยอ่ะมันไม่มีใครมาการันตีคุณได้หรอกครับว่ามันจะมีผลตอบแทนคงที่ถาวรได้ยาวนานแค่ไหน แต่นั่นหมายความว่าคุณน่ะ ทำตัว comfort zone ของคุณน่ะ ไว้เข้มแข็งแค่ไหนหมายความว่าไงหมายความว่า ในช่วงเวลาที่มันยังทำได้อยู่ยังขายได้อยู่ยังมีลูกค้าอยู่ คุณน่ะได้เก็บหอมรอมริบ ทำขยายอาณาจักรคุณน่ะให้มันเติบโตได้มากแค่ไหนนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากกว่า กับบางคอมเมนต์น่ะผมแทบจะไม่อยากตอบเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนที่มาคอมเมนต์ยิ่งแบบคอมเมนต์แบบโอ๊ยทำอย่างนี้คนขายเครื่องรวยทำไมทำดีเขาไม่ทำเอง ผมพูดตรงๆผมเบื่อเพราะว่าอะไร คลิปผมเคยอธิบายไปแล้วเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ไม่ใช่ลูกค้าผมผมพูดตรงๆ ผมไม่จำเป็นต้องแคร์คนที่ไม่ใช่ลูกค้าผมนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นธุรกิจที่ผมแชร์ให้คนลงมาทำเอาพูดตรงๆก็คือลูกค้าอาจจะเสี่ยงแต่ลูกค้าจ่ายเงินลูกค้าได้เครื่องนะครับบวกกับความรู้ ผมให้ลูกค้าลงมาทำ ผมเพิ่ม supply เข้าไปในตลาดผมก็มีความเสี่ยงผมพูดตรงๆแต่มันถือว่าผมก็ได้ผลประโยชน์ลูกค้าก็ได้ผลประโยชน์ผลประโยชน์มันแลกซึ่งกันและกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะอธิบายไว้ตรงนี้ส่วนบางคนเนี่ยที่ก็จะคิดว่าน้อยเงี้ยผมก็อยากให้เปรียบเทียบ ว่าถ้าคุณมีอะไรที่ทำแล้วได้มากกว่านี้ บางคอมเมนต์ผมเข้าไปตอบผมไม่ได้กวนผมไม่ได้กวนจริงๆคือถ้ามีอะไรได้เยอะบอกผมหน่อยเพราะผมพร้อมลงทุนนะครับผมก็อยากทำ แต่ถ้าประเภทที่เสี่ยงและนั่งอยู่เฉยๆแล้วต้องมานั่งลุ้น ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหวยหรืออะไรต่างๆ ผมไม่เอากรณีนั้นนะครับเพราะว่าผมเคยผ่านเขาเรียกการลงทุนประเภทนั้นหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ฝากด้วยนะครับก็อยากลงทุนอะไรมันดีหมดนะวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องมาทอถุงมือคุณทำอะไรก็ได้นะครับ ที่คิดว่ามันเข้ามือคุณเข้าทางคุณ แล้วคุณสามารถสร้างความเติบโตความมั่งคั่งให้ตัวคุณเองได้มันคือดีที่สุดนะครับสวัสดีครับ